หนึ่งสองสามสี่คัดสามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีประชาชน สวัสดีทุกทุกคน สวัสดี
ครูถอยครับครู
สามสี่ มาร์อนุบาลพร้อม สามสี่ นครสวรรค์
อ้าวกรรมการครับไปบอกคนจดเลยนะครับ
นครโตเกียว อนุบาล นครสวรรค์ อนุบาล
ครับครูครูไม่ต้องไปบอกว่าได้ที่เท่าไหร่นะครับเขามีกรรมการอยู่นะครับถ้าเป็นลูกผมผมก็บอกได้ที่หนึ่งทุกทุกรายการแหละ
สถาบันไม่หวั่นไหว
อ้าวไปกินนมอาบน้ำนอน
ชนให้สู่จุดหมายปลาย ศักดิ์ศรี
ต่อไปนะครับเป็นรายการที่สอง
กตัญญู
เดี๋ยวผลเราจะแจ้งตอนประกาศมอบถ้วยรางวัลนะครับ
การเรียนดีกีฬาเด่นเป็นตัวอย่าง ให้สมความอ้างเพียงผู้ สู้สู้ซ่าซ่ามาทางซ่ามาทาง
วิ่งระยะสั้นสามสิบเมตรชายอนุบาลหนึ่ง
สีเดิมสู้ซ่านักกีฬาเต็มที่กองเชียร์ดีดีเต็มที่สู้
วิ่งระยะสั้นสามสิบเมตรชายอนุบาลหนึ่ง
สีส้มน่ารักน่ารักเวลาลงเล่นสีส้มใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักสีส้มน่า
ใครที่รับรายงานตัวด้านในหอประชุมมาพานักกีฬาออกมาด้วย
เจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา
เป็นหน้าที่ของที่รับรายงานตัวและพานักกีฬามานะครับ
บินบินพละ
เพราะฉะนั้นตรงเส้นชัยตรงที่แข่งขัน เราจะไม่ไปยุ่งกับท่านนะครับ
นกบวกนกเป็นนกบวกนก
สามสิบเมตรนะครับ
เป็นนกอะไร
พานักกีฬามายืนเลย
เป็นนกใช่ไหม นกบวกไก่เป็นอะไร
ตอนนี้สีส้มก็กำลังเชียร์
ฮูลาฮูลาฮูลาเฮ ฮูเล่ฮูเล่ฮูเล่เฮฮา ฮูลาฮูลา อากาลีลีลาอาการู อาการูรีรากาลิสุม สุมกาลิกาลิกาลิสุมกาลิกาลิสุมกาลิกาลิกาลิสุมกาลิกาลิสุม โค้ชขอบคุณกรรมการพร้อม สามสี่ V R V R Orange ไหม
ด้านนี้ขอความกรุณาถอยหลังอีกหน่อยนะครับถอยหลังอีกหน่อยนะครับเพราะเด็กวิ่งเร็วมากนะครับ